อย่างที่รู้ๆกันว่า Buzz Lightyear เนี่ยมีประเด็นครับ มีประเด็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ LGBTQ หลายๆประเทศห้ามไม่เข้าฉายนะครับ เพราะขัดกับความเชื่อเขาหลายๆอย่าง ทั้งๆที่ฉากที่ใส่ออกมาที่เป็น LGBTQ เนี่ยมีไม่เยอะเลย มีนิดเดียวเองแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้เสียอรรถรสด้วย ผมว่าใส่เข้ามาแล้วสวยงามด้วยซ้ำไป ล่าสุดนะครับ ตัวของ Chris Evans นะฮะผู้ที่ให้เสียงเป็น Buzz Lightyear เนี่ยได้มีการออกมาพูดอะไรสักอย่างกับพวกที่ต่อต้าน LGBTQ ครับ FilmForces SHOT NEWS ภาพยนตร์เรื่อง Lightyear อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเป็นแอนิเมชันจากทางดิสนีย์กับ Pixar นะครับเป็น spin-off ออกมาจากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story อีกทีหนึ่ง ซึ่งได้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละครับ แต่ก่อนที่ตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเข้าฉายเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นขัดแย้ง เรียกว่าไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ มีหลายๆประเทศนะครับถึง 13 ประเทศเลยในแถบตะวันออกกลางที่ไม่ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย เนื่องจากมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับ LGBTQ ครับ ล่าสุดนะครับสื่ออย่างประเทศอย่างโรเตอร์เนี่ยก็มีการยิงคำถามถึง Chris Evans นะครับนักแสดงที่มาให้เสียงเป็นบัซไลท์เยียร์ครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับการที่ Lightyear ถูกวิจารณ์ในประเด็น LGBTQ บ้าง ตัวของ Chris Evans ก็ได้ตอบกลับมาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่ปล่อยวางบทกัปตันอเมริกาไปเนี่ยแกก็เหมือนจะเป็นตัวเองเต็มที่เลยนะแกก็บอกกลับมานะครับว่าความจริงคือคนพวกนั้นโง่เง่ามากเขาใช้คำว่า idiot นะฮะแกบอกประมาณว่าทุกครั้งที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยสังคมมันมีความก้าวหน้าไปแล้วนะเรื่องราวของชาวอเมริกันเรื่องราวของมนุษย์คือหนึ่งในการตื่นตัวและการเติบโตของสังคมอย่างต่อเนื่องและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้น มันจะมีคนที่กลัวและไม่รู้ตัวอยู่เสมอพวกเขาพยายามจะยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็นมาแต่คนเหล่านี้จะตายสูญพันธุ์ไปเหมือนกับไดโนเสาร์ ผมคิดว่าเป้าหมายคือ ไม่ต้องสนใจพวกเขาเราต้องเดินไปข้างหน้ายอมรับและเติบโตไปกับสิ่งที่สร้างพวกเราขึ้นมาให้เป็นมนุษย์ครับ ค่อนข้างรุนแรงนะฮะคำพูดค่อนข้างรุนแรงแต่ตรง ยิ่งเป็นเดือนนี้ด้วยไพรมอนแบบนี้น่าสนใจกับทุกๆอย่างกับทุกประเด็นที่ Chris Evans พูดขึ้นมาโหใช้คำแบบว่า idiot เลยบอกว่าไอ้พวกนี้มันควรจะสูญพันธุ์ไปไอ้คนเหล่านี้มันจะตายมันจะสูญพันธุ์ไปเหมือนกับไดโนเสาร์ค่อนข้างรุนแรงนะแต่มันก็จริงอ่ะมันก็จริงอย่างที่ Chris Evans ว่าแกไม่ต้องรักษาภาพเพราะจะเป็นกัปตันอเมริกาแล้วเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่น่าสนใจกับ Chris Evans ที่มีการพูดถึงพวกที่ต่อต้าน LGBTQ นะใครคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้นะสำหรับผมผมไม่ต่อต้านผมสนับสนุนเต็มที่เลยผมสนับสนุนเต็มที่กับกลุ่ม LGBTQ เพราะว่าทุกคนมีความสามารถทุกคนมีความเท่าเทียมกัน นะครับใครคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้ข้างล่างเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel